สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Coco Channel ครับ เคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ คุยกับเพื่อนอยู่เรื่องจะไปเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนสักที่นึงไปทะเลหรือไปภูเขาเงี้ย พอคุยกันเสร็จวางสายไป อีกสักพักหนึ่งในหน้า Facebook ของเรา มันจะมีโฆษณาที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยเมื่อกี้ สงสัยไหมครับว่า เอ้ย มันรู้ได้ไงว่าเราคุยกันเรื่องนี้ ว่าเราจะไปไหน เราจะไปเที่ยวทะเลหรือไปภูเขาอะโทรศัพท์มันรู้ได้ไง Facebook มันรู้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำนิดนึงครับเกี่ยวกับการปิดเขาเรียกว่าปิดอะนะครับ ปิดการดักฟังของ Facebook หรือว่าของ Messenger นะครับ เพื่อให้ความเป็นส่วนตัวของเรามีมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องมากังวลว่า เอ้ย เราคุยเรื่องนี้กับเพื่อน แล้วจะมีประชาชนชาวโลกจะรับรู้เรื่องที่เราคุยด้วยหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเข้าไปปิดปิดอะไรบ้างนะครับ แล้วปิดยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
โอเคครับเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ แนะนำอยู่สอง สองรุ่นนะครับ เป็นของของ Android นะครับ พอดี iPhone มันไม่มีนะครับณณตอนนี้แต่ว่าในการเข้าไปปิดของ iPhone ก็คือจะคล้ายๆกันนะครับ ตอนนี้ที่ผมมีอยู่เครื่องทางซ้ายตอนนี้นะครับ จะเป็นของอ่า Huawei นะครับ เครื่องทางขวาจะเป็นของ Samsung นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำตัวของ Huawei ก่อนนะครับโอเค เริ่มแรกนะครับ ให้เข้าไปที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่าตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่าแอปและการแจ้งเตือนครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับนี่เสร็จแล้วให้ไปตรงคำว่าแอปครับ แตะไปเลยครับนี่ทีนี้ให้เราเลื่อนหาแอปไหนที่เราต้องการจะปิด ปิดการดักฟังนะครับ ตอนนี้คือผมต้องการปิดอยู่สองตัวคือ Facebook กับ Messenger นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหา Facebook ก่อน นี่นะครับเจอแล้วนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลยครับปุ๊บนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ดูที่นี่ครับการอนุญาตนะครับ คือตอนนี้ในตัวแอป Facebook เราอนุญาตให้เขาเข้าถึงกล้องถ่ายรูปนะครับ เข้าถึงกล้องถ่ายรูปตำแหน่งโทรศัพท์พื้นที่เก็บข้อมูลไมโครโฟนแล้วก็รายชื่อผู้ติดต่อนะครับ ผมต้องการจะปิดไมโครโฟนเพื่อจะไม่ให้เขาดักฟังผมได้นะครับ ผมแตะเข้าไปเลยครับโอเคเห็นไหมครับตอนนี้ไมโครโฟนเปิดอยู่นะครับทุกทุกตัวเปิดหมดนะครับ เราต้องการจะปิดอันไหนบ้างปิดเลยนะครับ ผมต้องการปิดแค่ไมโครโฟนแตะปิดเลยครับมาทีนี้ตัว Messenger ก็จะไม่ได้ยินที่เราคุยกับเพื่อนแล้วนะครับผมโอเคนี่กดกดออกมาได้เลยครับ ทีนี้มาที่ Messenger อีกตัวหนึ่งอ่าอยู่นี่ครับ โอเคแตะเข้าไปเลยครับ มาที่การอนุญาตครับ แตะเข้าไปเลยครับ โอเคตอนนี้ของ Messenger อ่ามันได้ปิดหมดแล้วนะครับ ปิดอ่าปิดไมโครโฟนปิดทุกอย่างหมดแล้วนี่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามันปิดแล้วนะครับแค่นี้เอง ของ Huawei นะครับเราได้ปิดไมโครโฟนของ Facebook กับ Messenger ไว้แล้วนะครับต่อไปเราคุยกับเพื่อน อ่า Facebook กับ Messenger ก็จะไม่รู้แล้วนะครับที่เราก็ต้องเราก็จะไม่ต้องมาทนดู โฆษณา นะครับที่จะมา ทำให้เราตกใจว่าเอ๊ะรู้ได้ไงว่าเราคุยเรื่องนี้กันอยู่นะครับโอเคต่อไปจะเป็นอ่าซัมซุงครับ เครื่องซัมซุงนะครับ ซัมซุงก็คล้ายๆกันกับหัวเว่ยนะครับ เริ่มแรกเข้าไปที่การตั้งค่าครับ นี่การตั้งค่าเหมือนกันครับ แตะเข้าไปเลยครับ ครับเสร็จแล้วให้เลื่อนลงไปหา หัวข้อนี้นะครับ ชีวมาตรและความปลอดภัยนะครับผมแตะไปเลยครับ โอเค ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ ตัวจัดการอนุญาตตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแตะไปเลยครับ ทีนี้ เลื่อนมาหาตรงไมโครโฟนเพราะตอนนี้คือเราต้องการจะปิดไมโครโฟน นะครับเราเลื่อนมาหาครับนี่ครับไมโครโฟนก่อนเลยครับ นะครับมันไม่เขียนไว้ว่าอนุญาตแล้วสิบหกจากสี่สิบห้าจากสี่ สี่สิบห้าแอปนะครับแต่ว่าตอนนี้มีแอปที่ผมโหลดมานะครับที่สามารถใช้ไมโครโฟนได้สี่สิบห้าแอป แต่ว่าอนุญาตไปสิบหกที่เหลือไม่ได้อนุญาตนะครับลองแตะเข้าไปดูก่อนไมโครโฟนนะครับ โอเค นี่นะครับ ทีนี้เราต้องการจะดูว่า Facebook ของเราเนี่ย ได้อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนได้ด้วยหรือเปล่าแตะเข้าไปเลยครับนี่ครับไมโครโฟนไอ้ Facebook ตรงนี้ เนี่ย ไมโครโฟน แต่อ่ามันขึ้นอยู่ที่อนุญาตขณะมีการใช้แอปเท่านั้นนะครับเราต้องการจะให้มันถามทุกครั้งไหมเวลาเราใช้ Messenger หรือว่าใช้เออเวลาเราจะใช้ Facebook เนี่ยต้องให้ถามไหมหรือว่าให้ปฏิเสธไปเลยคือไม่ต้องการใช้ไมโครโฟนเลยขณะ ที่เราใช้ Facebook นะครับผมเลือกปฏิเสธนี่ครับ หมายถึงว่า ทุกครั้งที่ผมใช้ Facebook ก็จะไม่ให้ใช้ไมโครโฟนด้วย นะครับปิดไปเลยตรงนี้นะครับ ถอยกลับไปเลยครับ โอเคทีนี้ Messenger ครับ นี่ Messenger ตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปเลยครับ เหมือนกันนะครับ ของ Messenger ก็เหมือนกันคือ ไม่ต้องการใช้ไมโครโฟนหรือเปิดไมโครโฟนขณะใช้ Messenger หรือ Facebook ต้องการใช้ไมโครโฟนปิดตลอดนะครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนี้เป็นตัว ตัวโคลนไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ตัวโคลนตัวนี้ นะครับ มันบอกว่าถามทุกครั้งลองแตะเข้าไปดูครับ นี่มันขึ้นว่าถามทุกครั้ง ไม่เป็นไรช่างมัน ตัวนี้เราไม่สนใจนะครับ โอเค พอเราเลื่อนมาข้างล่างนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าเราเข้ามาในหน้าตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วเราหาสมมุติว่าเราหา Facebook ไม่เจอนะครับ เปิดหาแล้วหาไม่เจอนะครับ ก็แสดงว่าด้านบนนะครับ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ว่าจาก อนุญาตแล้ว สิบหก แอป จาก สี่สิบห้า แอปนะครับ ข้างบนจะเป็นแอปที่อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนได้ นะครับ นี่อนุญาตขณะใช้งานอยู่ ก็คือกล้องถ่ายรูปข้อความสแกน สาม ดี Free Fire อะไรพวกเนี้ยเนี่ยคือด้านด้านบนเนี่ยคือ แอปที่อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนได้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาอีกนี่ด้านล่าง ข้างล่างคือแอปที่ไม่อนุญาตให้ใช้ไมโครโฟนนะครับ ตอนนี้มีอ่า Facebook ด้วยนี่ครับ มี Facebook ด้วยที่เราเพิ่งไม่อนุญาตเขา กับ Messenger นะครับ ที่เราไม่อนุญาตเขา กับอีกหลายๆแอปที่เราไม่อนุญาตนะครับ นี่อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคแค่นี้เองนะครับ เราก็จะปิดการดักฟังของ Facebook กับ Messenger ได้แล้ว ไม่ต้องกังวลแล้วว่าต่อไปคุยอะไรกับเพื่อนแล้ว แล้วจะมีใครรู้ว่าเราคุยอะไร ไม่ต้องมากังวลว่าเดี๋ยวจะมีโฆษณาขึ้นหน้า Facebook เยอะๆ เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยกันนะครับ เพราะบางครั้งเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะครับ โอเค หากเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ